คนเราเกิดมาล้วนมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป บางคนเกิดมาพร้อมกับสัมผัสพิเศษ บางคนเกิดมาก็ไม่พร้อมที่จะรับรู้เรื่องแบบนี้แต่อย่างใด แต่ก็ต้องรับรู้และเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น เหมือนกับประสบการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ปิดห้อง ปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากที่ผมเรียนจบปริญญาตรีแล้ว กลับไปอยู่ที่บ้านได้ประมาณสามอาทิตย์ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อยู่บ้านเฉยๆก็รู้สึกเบื่อ เลยติดต่อกับเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกัน เพื่อที่จะให้เพื่อนหางานให้ ตอนนั้นผมเลือกสมัครงานไว้สองที่ ที่แรกก็คือโรงละครแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตส่วนอีกที่หนึ่งคือโรงเรียนเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานี เวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่อยู่จังหวัดอุบล บอกให้ผมนั่งรถโดยสารมาสัมภาษณ์งาน จากที่ผู้อำนวยการดูโปรไฟล์แล้ว รับรองได้ทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมนั่งรถโดยสารจากบ้านเกิดของผม เดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานี บอกเลยว่าตอนนั้นรู้สึกดีใจมากเลยครับเป็นการทำงานครั้งแรกในชีวิต พอนั่งรถมาถึงจังหวัดขอนแก่น มีเบอร์โทรแปลกๆเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาหา ปรากฏว่าเป็นเบอร์โทรของโรงละครแห่งหนึ่ง ซึ่งผมได้ส่งอีเมลไปสมัครงานไว้ เขาโทรมาแจ้งให้ผมไปสัมภาษณ์งาน ตอนนั้นผมก็ปฏิเสธกลับไป เพราะในใจลึกๆผมก็อยากเป็นครูตั้งแต่แรกแล้ว ผมเดินทางมาถึงบขส.อุบลประมาณบ่ายสองโมงนิดๆจากนั้นก็ต่อรถไปที่อำเภอตะการพืชผล พอไปถึงเพื่อนก็มารอรับ จากนั้นพวกเราก็เข้าบ้านกัน วันต่อไปผมก็ไปสัมภาษณ์งาน สรุปแล้วผมก็ได้ทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งนั้น จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งปี ผมตัดสินใจที่จะลาออกจากโรงเรียนแห่งนั้นเพื่อที่จะหางานใหม่ เพราะค่าใช้จ่ายมันมากขึ้นทุกๆวัน จนกระทั่งไปรู้จักกับคนคนหนึ่ง เธอคนนั้นก็คือแฟนผมนั่นเอง หลังจากที่ผมลาออกจากที่ทำงานเดิมแล้ว ผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ในตัวเมือง โดยเข้ามาพักที่หอแห่งหนึ่งกับแฟนของผม แล้วก็หางานไปในตัว ตอนนั้นแฟนของผมเรียนอยู่ปีสี่ คืนแรกที่ผมมาพัก หอพักแห่งนี้มีลักษณะเป็นตัว แอล มีลานจอดรถอยู่ด้านหน้า ถือว่าเป็นหอที่เงียบอีกหอหนึ่งครับ คืนนั้นแฟนผมนัดเพื่อนมาทำวิจัยอยู่ที่ห้อง คนมันจะเยอะๆหน่อย ด้วยความที่ว่าผมง่วง ก็เลยเอาผ้าห่มมาปูนอนตรงพื้นด้านล่าง แฟนของผมและเพื่อน สามถึงสี่ คนก็นั่งทำวิจัยอยู่บนที่นอน ไม่นานผมก็หลับไป คืนนั้นผมฝันว่า ในขณะที่ผมนอนอยู่นั้น ได้ยินเสียงเปิดประตูจากด้านนอก ประตูถูกดึงออกทีละนิด ด้วยความที่ว่าด้านในห้องมันมืด แสงสว่างจากระเบียงหน้าห้อง สาดกระทบกับร่างผู้หญิงแก่ชราคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาว ผมยาว มวยผมเรียบร้อยดูงดงามมาก หญิงชราคนนั้นค่อยๆเดินตรงมาที่ผม ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า หนูเป็นใคร ทำไมได้มานอนอยู่ที่นี่ หลบให้ยายหน่อย ยายไม่มีทางเดิน แล้วยายคนนั้นก็เดินออกไปทางระเบียงหลังห้อง จากนั้นก็หายไป ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณตีสอง มองไปก็เห็นแฟนกับกลุ่มเพื่อนของผมนอนหลับอยู่บนเตียง ส่วนผมก็ยังนอนอยู่ที่เดิม ผมเลยมาสังเกตทีหลังว่า ประตูหน้าห้องและประตูหลังห้องมันตรงกัน และตรงที่ผมนอนอยู่นั้น มันอาจจะเป็นทางเดินหรือทางผ่านของใครสักคนก็ได้ เช้าวันนั้นหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จ ผมยืนอยู่ระเบียงหลังห้องได้สักพัก พอผมก้มมองลงไป ผมสังเกตเห็นศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่ด้านล่าง ซึ่งมันตรงกับห้องที่ผมอยู่พอดี และตอนเย็นในวันนั้น ผมเลยให้แฟนพาไปไหว้ ปรากฏว่าด้านในศาลพระภูมิตรงนั้น มีรูปปั้นตายายคู่กัน ผมเลยรู้ทันทีเลยว่า คืนนั้นผมคงนอนขวางตรงที่ยายเดินเป็นประจำ และเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไป ผมกับแฟนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าช่วงเทศกาลบุญเดือนหก หรือคนอีสานเขาเรียกว่าบุญบั้งไฟ ซึ่งแฟนของผมจะเป็นคนรับงานขบวนนางรำ และรวบรวมสมาชิกให้ได้ตามจำนวนที่เจ้าภาพต้องการ ฝึกซ้อมขบวนรำ แต่งหน้าทำผม และไปรำให้หมู่บ้านต่างๆตามที่เขาจะจ้าง ตอนนั้นแฟนของผมรับงานที่อำเภอหนึ่งใกล้ๆในตัวเมือง ตกตอนเย็นเราก็ซ้อมรำเป็นขบวนกันตามปกติ จนกระทั่งหกโมงครึ่ง มีรถกระบะคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาจอดตรงลานจอดรถหน้าหอ ซึ่งตอนนั้นเจ้าของหอก็ใจดีมากและให้เราใช้ลานจอดรถตรงนั้นซ้อมรำได้ หลังจากที่รถเข้ามาจอดมีผู้หญิง สามถึงสี่ คนเดินลงมาจากรถซึ่งเป็นเจ้าภาพที่จะจ้างพวกเรานั่นเอง แฟนผมเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้เป็นร่างทรง เขามักจะเห็นอะไรแปลกๆที่คนอื่นมองไม่เห็น ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยครับ หลังจากที่ทักทายกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็ทำกับข้าวอาหารหลายอย่างมาเลี้ยงในวันนั้น จนกระทั่งแกจะกลับแกก็เรียกให้ผมกับแฟนเข้ามาหา ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ในห้องเลี้ยงกุมารทองใช่ไหม ผมกับแฟนได้แต่มองหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าแกรู้ได้ยังไง ซึ่งกุมารทองนี้ผมก็ไม่ได้เอามาตั้งแต่แรกเพราะในช่วงหนึ่งมีพี่มาขออาศัยอยู่ด้วย แล้วพอแกได้ที่ทำงานใหม่ สงสัยแกจะลืมเอากุมารทองไปด้วย ผมกับแฟนก็เลยได้เลี้ยงต่อไป หลังจากที่ผมได้ฟังแกพูดแบบนั้น ผมก็เลยพูดกลับไปว่า แม่รู้ได้ยังไงครับแม่เคยขึ้นไปห้องผมแล้วหรอ แกก็ตอบกลับผมมาว่า จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็วิ่งเล่นอยู่บนระเบียงอยู่นั่นไง ผมได้ฟังแบบนั้น ได้แต่ยิ้มเพราะไม่รู้จะพูดอะไร ขณะที่ผมอยู่ห้องร่วมกับกุมารทองแท้ๆผมยังไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้เลย แล้วแกจะมารู้ได้ยังไง ไม่นานแกก็พูดต่อว่า เขาไม่ได้ชื่อถุงเงินนะเขาชื่อหนูแดง สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ผมเชื่อโดยสนิทใจว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเพราะเรื่องชื่อผมไม่เคยพูดกับใครมาก่อน แม้แต่กระทั่งแฟนของผมยังไม่รู้เลย ในตอนที่ผมซื้อขนมและน้ำแดงมาให้ใหม่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อว่าอะไร เลยพูดกับกุมารทองไปว่า มาอยู่กับพ่อนะพ่อจะเรียกเจ้าว่าถุงเงิน เพราะลักษณะของกุมารทองนั้นเป็นเด็กรูปร่างสูงใหญ่ นุ่งโจงสีแดงมัดจุกมีสังวาล แล้วมือของเขาถือถุงสีเงินอยู่ ผมก็เลยตั้งชื่อว่าถุงเงิน เหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้ผมเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นแน่ๆเย็นวันนั้นหลังจากที่พวกเราซ้อมรำกันเสร็จมีน้องบางคนต้องนอนอยู่ที่ห้อง เพราะพวกเราต้องตื่นตีสามมาแต่งหน้าเพื่อที่จะไปงานรำขบวนในวันพรุ่งนี้ เหตุการณ์ในคืนนั้นก็เป็นไปตามปกติ จนกระทั่งถึงเวลาที่พวกเราจะต้องตื่น ขณะที่ทุกคนกำลังแต่งหน้าอยู่นั้น มีน้องคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า พี่ครับตอนที่ผมนอนอยู่ที่ห้อง ผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ น้องคนนั้นเล่าให้ฟังว่า ขณะที่น้องกำลังนอนอยู่ที่ห้อง ซึ่งเป็นจุดเดียวกันที่ผมเคยนอนอยู่ตอนนั้น อยู่ๆก็มีหญิงแก่ชราผมขาวเดินมาจากที่ไหนไม่รู้ ใช้มือมาสะกิดตัวน้องให้ตื่นขึ้น น้องคนนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นมา เห็นเป็นร่างผู้หญิงแก่ชรานุ่งขาวห่มขาว แล้วแก่ก็พูดขึ้นมาว่า หนู หนูเป็นใคร ทำไมหน้าตาน่ารักน่าชังจังเลย แล้วทำไมได้มานอนอยู่ที่นี่ล่ะ หลบให้ยายหน่อย ยายไม่มีทางเดิน หลังจากน้องเล่าเสร็จผมกับแฟนก็มองหน้ากัน ก่อนที่จะบอกกับน้องคนนั้นไปว่า ไม่มีอะไรหรอก ยายแกคงจะมาดูเฉยๆแหละ พี่เจอแบบนี้มาก่อนหน้าแล้ว จากนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหอนี้ก็ผ่านไป จนกระทั่งผมกับแฟนย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แต่ไม่ไกลจากที่เดิมมากนัก ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียว เป็นประตูกระจกอยู่ด้านหน้า ทำร้านค้าขายต่างๆได้สบายเลย เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอกับห้องโล่งๆ ถัดไปอีกก็จะเป็นห้องนอน มีทางเดินเล็กๆเข้าไปก็จะเจอกับห้องครัว ฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ เหมือนกับห้องปกติทั่วไป ส่วนด้านข้างก็จะเป็นร้านของน้าที่แกซักอบรีด ซึ่งช่วงหลังๆก็จะสนิทกันมาก ผมอยู่ตรงนั้นได้สักระยะ มันเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น ทุกครั้งในช่วงตอนดึก ขณะที่ผมเดินจากห้องครัวเพื่อที่จะมาหน้าบ้าน ตรงบริเวณทางเดินเล็กๆที่อยู่หน้าห้องนอน มันมีความรู้สึกว่า มีใครสักคนกำลังเดินตามผมทุกครั้ง มันรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ ไม่ใช่แค่ผมที่เป็น แต่แฟนของผมก็รู้สึกเหมือนกันด้วย ผมอยู่ที่นั่นได้ประมาณสองปี ก็เริ่มรู้จักมักคุ้นกับคนแถวๆนั้น โดยเฉพาะพี่ออน บ้านของแกจะอยู่ตรงข้ามกับห้องผมพอดี ถัดจากบ้านพี่ออนไปก็จะเป็นซอยถนนเล็กๆ จากนั้นก็จะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นสี่คูหา คูหาแรกจะเป็นร้านขายของชำ มียายกับตาเป็นคนดูแลและขายของอยู่ตรงนั้น ซึ่งผมก็มักจะไปซื้อของที่นั่นบ่อยๆและเป็นประจำ ตอนนั้นผมเป็นครูอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอม่วงสามสิบ วันนั้นในขณะที่กลับมาถึงบ้าน พี่อ่อนที่อยู่บ้านตรงข้ามก็รีบเดินมาหาผม แล้วก็พูดขึ้นมาว่า รู้เรื่องยายหรือยัง ยายที่เปิดร้านขายของชำอยู่ข้างๆ ยังเลยครับพี่ออน มีอะไรเลยครับ แต่ก็ไม่เห็นยายมาหลายวันแล้วนะ พี่ก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกัน ได้ยินข่าวว่าแกลื่นในห้องน้ำ หัวไปฟาดกับขอบประตู ไปเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาล เพิ่งจะเผาศพไปเมื่อวานนี้เอง จริงหรือพี่ ผมไม่รู้เรื่องเลย พี่อ่อนที่สนิทกับแกเล่าให้ผมฟัง ก่อนที่แกจะพูดออกมาอีกว่า เมื่อคืนพี่นอนไม่ได้เลยลูกพี่ก็ร้องไห้ทั้งคืนตอนที่พี่นอนอยู่ห้องพี่ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูกระจกตรงหน้าบ้าน แล้วก็เรียกชื่อพี่ ออนเปิดประตูให้หน่อยยายเข้าบ้านไม่ได้ พอพี่ฟังดีๆมันเป็นเสียงของยายคนนั้นพี่ก็ตกใจสิแกจะมาเรียกพี่ได้ยังไงในเมื่อแกตายไปแล้ว ผมดูจากท่าทางพี่อ่อนตอนนั้นกลัวมากเลยครับถึงขนาดปิดบ้านแล้วเขียนคาถาอะไรไม่รู้มาแปะไว้ตรงหน้าประตู แกคงจะอยู่ที่นั่นไม่ได้จนได้ย้ายไปอยู่บ้านแฟนที่ต่างจังหวัดแล้วเรื่องราวนั้นก็ผ่านไป ผ่านไปได้ประมาณหนึ่งปี วันหนึ่งผมกลับจากที่ทำงาน เห็นป้ายติดว่าให้เช่า ตรงอาคารพาณิชย์สองชั้นสี่คูหาที่อยู่ตรงข้ามกัน ซึ่งมันติดกับห้องของยายที่ขายของชำคนนั้นแต่ตอนนั้นร้านขายของชำได้ถูกเปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว ผมกับแฟนเลยตกลงที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่น หลังจากที่ตกลงราคากับเจ้าของห้องเสร็จสิ้นเดือนผมก็เริ่มทยอยขนของเข้าไป โชคดีที่ไม่ไกลกันมากนักเดินข้ามถนนก็เป็นที่พักใหม่แล้ว ผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่สามสิบผมกับแฟนเริ่มทยอยขนของเข้าไป ตอนเย็นก็กลับมานอนที่ห้องเดิม ในขณะที่ผมกับแฟนนอนอยู่นั้นตอนนั้นน่าจะประมาณตีสอง จู่ๆแฟนผมก็ละเมอขึ้น ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยมีอาการละเมอเลย แฟนผมชี้ไปตรงหน้าต่างข้างห้อง ซึ่งจะเป็นบ้านของน้าที่เปิดร้านซักอบรีดแฟนของผมละเมอประมาณว่า ใครใครอยู่ตรงนั้นใครยืนอยู่ที่นั่น พูดวนไปวนมาอยู่แบบนี้พร้อมกับชี้นิ้วไปด้วย ผมเลยใช้มือเขย่าตัวแฟนให้ตื่นแฟนผมลืมตาขึ้นมาแล้วก็พูดว่า มีอะไรจะปลุกมาทำไมเนี่ย สรุปแล้วคืนนั้นแฟนผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนกระทั่งถึงตอนเช้า ขณะที่ผมกำลังจะออกไปทำงาน น้าข้างบ้านที่เปิดร้านซักอบรีดก็เดินมาหาผม แล้วก็ถามผมว่า ขนของไปห้องใหม่แล้วเหรอ ขนไปได้ส่วนหนึ่งแล้วครับเมื่อวาน จุดธูปบอกเจ้าที่อยู่ตรงนั้นไหม ไม่ได้บอกครับ นาว่าแล้วเมื่อคืนน้าฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาตะโกนอยู่ที่หน้าบ้านของเราบอกว่าเด็กพวกนี้ทำอะไรทำไมส่งเสียงดังจังเลยจะย้ายของเข้าก็ไม่บอก จริงเหรอครับน้าเมื่อคืนแฟนผมก็มีอาการละเมอแปลกๆเหมือนกัน จริงสิตรงนั้นเจ้าที่แรงมากนะน้าก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าที่หรือผีกันแน่ ผมได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจสิครับไม่รู้ว่าคิดดีหรือคิดไม่ดีกันแน่ที่ย้ายไปอยู่ตรงนั้น เวลาผ่านไป ในที่สุดผมก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่อาคารพาณิชย์สองชั้นตรงนั้น ซึ่งในใจก็รู้ทั้งรู้ว่าร้านขายของชำที่อยู่ข้างๆเจ้าของร้านคนเดิมที่เป็นยายแก่ๆได้เสียชีวิตไปแล้ว วันแรกที่ผมนอนอยู่ที่นั่น ส่วนตัวผมแล้วเป็นคนไหว้พระเป็นประจำ นับถือพระพิฆเนศพ่อแก่ บูชาครูบาอาจารย์หลายท่าน ซึ่งวันที่ผมไปนอนเป็นคืนแรกนั้น ผมก็ไหว้เจ้าที่ ซื้อผลหมากลากไม้ของคาวหวานมาไหว้พระพิฆเนศพ่อแก่ครูบาอาจารย์ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว คืนนั้นผมนอนอยู่ที่ห้องพักตรงนั้น ในขณะที่แฟนผมนอนอยู่บนบ้านชั้นสอง ส่วนผมก็นอนดูทีวีอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน มีอาการคลับคล้ายคลับคลากึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนจะฝันมันก็ไม่ใช่ ในขณะที่ผมนอนดูทีวีอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงเคาะประตูกระจกด้านหน้า ผมนึกในใจ ใครกันจะมาดึกขนาดนี้ ผมเลยค่อยๆหันหน้าไปดู แต่มองไม่เห็นด้านนอกเพราะมีผ้าม่านปิดเอาไว้ ผมลุกขึ้นเพื่อที่จะไปเปิดผ้าม่านดู จังหวะที่ผมใช้มือเปิดผ้าม่านออก มียายแก่ชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมสั้นปะบ่ายายคนนั้นคือเจ้าของร้านขายของชำที่ตายไปแล้วนั่นเอง ยายคนนั้นค่อยๆยิ้มให้กับผม ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า เปิดบ้านให้ยายหน่อย ยายเข้าไม่ได้ คำสุดท้ายที่ยายพูดว่าเข้าบ้านไม่ได้ น้ำเสียงยายตอนนั้นรู้สึกโกรธมาก โกรธเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อใครได้สักคน จากที่มาในร่างคนปกติ หน้าของยายนั้นกลับเปลี่ยนเป็นสีดำ เหมือนกับถูกไฟไหม้เกรียม มีเลือดและน้ำหนองไหลออกตามหน้าเต็มไปหมด ผมเห็นแบบนั้นเลยถอยหลังจนสะดุดล้ม จนกระทั่งตื่นและรู้สึกตัวขึ้นมา เวลาตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ผมเลยรีบปิดทีวีแล้วขึ้นไปนอนบนบ้านกับแฟน แล้วเรื่องราวนั้นก็ผ่านไป เวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งปี ผมก็ไม่เคยเจอกับวิญญาณของยายคนนั้นอีกเลย จนกระทั่งวันนั้น ผมกลับมาจากที่ทำงาน ถึงบ้านประมาณหกโมงครึ่ง มีน้องคนหนึ่งมาเล่นที่บ้าน ซึ่งเป็นลูกสาวของคนที่เป็นร่างทรงคนนั้น คนที่ทักว่าผมเลี้ยงกุมารทอง วันนั้นน้องเขามาเล่นที่บ้าน ซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นร่างทรงเหมือนกับแม่ของเขา ผมได้ถามกับน้องไปว่า เป็นยังไง ห้องใหม่ดีไหม การงานจะเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่า ไม่นานน้องเขาก็ตอบกลับมาว่า ดีอยู่นะ แต่จะได้ย้ายออกจากที่นี่ ไม่นานหรอก ความรู้สึกแวบแรกที่ผมได้ฟังแบบนั้น ผมไม่เชื่อหรอก จะย้ายไปอยู่ที่ไหนอีก ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว ห้องข้างๆก็ดี เจ้าของหอก็ดี แถมยังไม่เคยมีปากเสียงกันมาก่อนด้วย แล้วจะได้ย้ายออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ยกเว้นผมจะกลับไปอยู่บ้านเกิดของผมเอง นั่นก็คือสิ่งแรกที่ผมคิด แต่ผมคิดผิดครับ ผมอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนักหลังจากที่น้องมาทักไม่นานเจ้าของร้านขายของชำก็ย้ายออกแล้วก็มีลูกหลานของเจ้าของหอย้ายเข้ามาอยู่แทน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไม่นานก็มีเรื่องทำให้เกิดปากเสียงกันเพราะทุกวันเขาจะชอบมาสูบบุหรี่ที่หน้าบ้าน แล้วกลิ่นมันก็โชยมาที่บ้านของผม ซึ่งปกติผมก็ไม่ชอบกลิ่นมันอยู่แล้ว สูบบุหรี่เช้าเย็นไม่ว่าแต่อันนี้เหมือนจงใจจะแกล้ง บางทีก็จุดบุหรี่ทิ้งไว้ แทนที่จะรีบสูบแล้วรีบเสร็จไม่เกรงใจคนอื่นบ้างเลย จนกระทั่งผมเกิดความหงุดหงิดใจตอนนั้นอยากจะย้ายออกโดยทันที ก็เลยนึกถึงคำที่น้องคนนั้นทักมาว่าไม่นานจะได้ย้ายออกจากตรงนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงครับ เวลาผ่านไปได้ไม่นาน ผมก็ทำเรื่องซื้อบ้านใหม่ มันเป็นโอกาสและจังหวะเหมาะพอดี ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ย้ายออกจากห้องนั้นทันที จนกระทั่งวันนี้ ผมก็อยู่บ้านใหม่ของผมอย่างมีความสุขไม่มีเรื่องราวให้กลุ้มใจใดๆอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ